ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านกระแตบครับ แขวงคำม่วนครับพี่น้อง อันนี้มากับพ่อสุดกัณหารัตน์ครับ กับพ่อทองใบกัณหารัตน์แล้วก็ไอ้เบลล่าอีกคนนึง มาสอนวิธีการตัดไม้ลูกแคนครับ ให้ลูกศิษย์ทั้งเวียงจันทน์ครับพี่น้อง จักสิได้บ่ได้จักแม่นบ่แม่นครับกำลังเบิ่งพี่น้อง
ตอนนี้
พาพี่น้องมาเบิ่งไม้ลูกแคนนำครับ
นี่แก้ขนาดเนี้ย
ผู้ใดเคยเห็นผู้ใดบ่เคยเห็นครับ
แก้ขนาดเนี้ยพอดีทำนี่บ่เอาด้วยเลยอ่ะทำนี่บ่เอาเนี่ยไม่อ่อนทำนี่
อันนี้
เออไม้อ่อนก็บอกอยู่เนาะ
อันนี้อันนี้น้อยน้อยหนึ่งบ่แม่นเด้อ
เอาไม่แก่เลย เอ๊ะ
น้อยน้อยหนึ่งบ่แม่นเด้อครบเลย
นี่น้อยอยู่น้อยอยู่เฮ็ดได้ลูกเสียบบ่
ได้อยู่แม่นอยู่เด้อโกดคอคอคอ
ต่อเรียนดี
คอบางๆเลย
เออข้อมันเลี่ยนอีกแล้ว
คออันซุ่มหนึงนั่นซุ่มหนึงคอหนาๆซี่ที่เขาบ่เขาเลย
อยู่เวียง เอออยู่เวียงพุทธอันนั้นนะ
ที่เขาที่เขาแตกได้
เออมัน
ไม่หมูอยู่เวียงหัน
เออ
อยู่ปากกวางหัน
อันหมูอันหมูไอ้เสือพาไปเอานั่นน่ะมันใส่บ่ได้บูดสั่นๆนั่นน่ะ
อ๋อ เออ
นั่นน่ะใส่บ่ได้เลยนั่นเฮ็ดบ่ดังแต่ว่าหมู่นี่ชุดที่บ่คือกันดอกบ่เป็นแนวนั้นดอกมีอยู่
โอ้ ไปเข้าไปเลยพูดน้ำหลังไอ้ใบไปพูดมันเข้าไปเลย
อันนี้อันนี้
ง่ายบ่สำนึก
บ่บ่ใหญ่อันนี้มันพอดีโพดเนี่ย
พอดีเนาะ
พอดี <laughs> พอดีโพดก็มี
พอดีโพดเนาะอันนี้พอดีโพดเนี่ย
ได้อยู่บ่บัดนี้ขอไม่
ได้รับนี่เอารถเนี่ยแต่ว่าไม่บ่ทันแก้ดีดอก
ไหนนะเออไม่ไม่เอาไม่แก้แล้วไม่ก็ดี
บ่แก้ก็ อืม
มันแม่นพันธุ์มันยนบ่
เอาคนขนาดมันไว้ซื้อๆอันท้ายท้ายท้ายรูปให้ได้เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายรูปว่าตัดหมองได้ท้ายไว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 ้
อันนี้ ไอ้ลูกอัดวิดีโอไว้อยู่นี่
อืมทัดไว้เฮ็ดได้อย่างดี
อันนี้ผู้ครับอยู่ผู้ผู้บ้านกระแตบครับ นี่พ่อสุดกำลังตัดตัดให้เป็นตัวอย่างครับ เป็นตัวอย่างให้ลูกศิษย์ทั้งเวียงจันทน์พี่น้อง
นี่เขียนเป็นเรื่อง
เพิ่น
ขอ
เพิ่นที่เฮ็ดเรื่องขอมาสอนเผยแผ่วัฒนธรรมการเฮ็ดแคนครับ เผยแผ่ทั้งให้สร้างทางลาวครับพ่อใหญ่ใบทางใดบุญนี่
ซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่ย่างไงก็ซ้ำนี่เนาะย่างไงซ้ำนี่นะ
เออ เอออย่างไงเอาซ้ำนี้
ย่างไงซ้ำนี่
ซ้ำน้อยเด้บัดนี้
ย่างน้อยก็คือซ้ำนี่น้อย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 หนึ่งที่นี่นี่น้อยน้อยหนึ่งที่นี่
น้อยให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยบ่
นี่ก็นี่นิดหนึ่งแต่ว่าถ้าจะหนึ่งก็เอาซ้ำนี่ก็ได้
เออ เราต้องหาเลือกลำตันพอได้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งตัดตัดลำให้มันได้โลด
เออเขาตัดให้เป็นตัวอย่าง อืมตัดแล้วอืม
ลำลำใดมันลำใดกาวานพอดีก็
โอเคแล้วเนี่ยได้แล้ว
ตัดไว้เขาเบิ่งโลด
เออบอกคนนี้ว่ารีไม่ให้รีไปทางปลายแล้วจะไปรีไปทางปก ถ้ารีไปทางปกแล้วมันตี บางมันก็บ่เปลี่ยนเลยไม้มันแก่ คันไม้อ่อนนั่นบางคือใส่บ่ได้
แบบแบบมันเหี่ยวเนาะ
เออ
เออ
เอาอันนี้ก็อันนี้ก็พอดีโพด
อันลูกน้อยเห็นบ่หั่นน่ะ
อืมลูกน้อยนี่ลูกน้อย บ่มันก็บ่น้อยดอกก็ลูก
กลางลูกกลาง
ลูกแม่เล่พุ่นล่ะ
บ่ <laughs> เออต้องต้องตัดแบบไว้เขาเบิ่ง
อืมตัดแบบไว้แล้วใบมันตัดอยู่ดอก ใบมันตัดคือที่ ฮู้แล้ว บ่ฮู้บ่ได้สิแก่เลย
<laughs>
ปานปานนั้น เอามันหลายอยู่เด้อครับผมย่างเขามาพี่มันหลายอยู่เด้อล่ะ
มันก็สิดงหนึงพุ่นแล้วเนาะ ย่างเข้าไปข้างใน เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งอีกพี่น้อง ข้างในพุ่นครับเพิ่นพาหมุนเข้าไปพูน อันนี้มันเป็นภูครับบ้านกระแตบ แขวงคำม่วนครับ นี่แต่ป่าไม้พี่น้องป่าไม้ลูกแคนครับนี่ นี่นี่นี่ ไม้อันผมปลูกไว้อยู่บ้าน แต่อยู่ภูมันขอยาวครับถ้าเราไปปลูกอยู่บ้านขอมันอยากสั่น มันก็บ่สั่นดอกว่าคันเราปลูกใส่ฮ่ม นี่พอเรากำลังตัดเลือก
เอาหมวกออกก่อนเออเอาแจ้งแล้วเห็นรถ เห็นรถ เอาเอา เดี๋ยวตัดเอาเอาเอาหมูนี่ท่อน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 ไปขึ้นมัดไว้เนี่ยมัน บ่มันมันมันบ่เบิ่งบ่ดีมารวยค่อยขวงมันบ่งาม
พี่น้องประมาณนี้พี่น้องการตัดไม้ลูกแคนครับ ไม้ยาวงามดีพี่น้อง นี่ครับ
เอาสิลง เอาเรื่องนี้ มาทางพี่ก็ได้ฮะมาทางพี่มาถ่ายรูปมามาถ่ายพี่รถ มาไปเมื่อน
โอ้ไม้หลายอยู่มีแต่ไม้แนวเดียวเลยป่านี่
แม่นแม่นแม่นถือก็แบบ
เออ แก่ดีพร้อมนะ เออ
ดีมันไม่เขาจะเอามาตัด
ไม่ไม่บ่ได้ตัดเที่ย
มันไม่ได้ตัดหลายปี
อืม ที่ลีขอตรงลีขึ้นไปทั้งเทิงครับห้าม
เนี่ยนี่ไปทางปลาย
ลีไปทั้งฝ่ายครับห้ามลีสวน
อันนี้ถ้ากกคือว่าได้
อันลีลงมามันเสียมันฉีก
มันฉีกมันฉีก
อันนี้สอนให้ลูกศิษย์ทั้งเวียงจันทน์ครับ หาพี่น้องทั้งเวียงจันทน์ตัดเพิ่นก็สิได้ตัดเป็นหั้นนะนี่มาตัดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างพี่น้อง
เอาเอาเอา เอาเอาท่อนไว้ใส่ละ
พุ่นน้ำไอเบลไอเบลอยู่ไส
เบลเนี่ยไอ้เบลเนี่ยมาท่อน เออเอาเอาท่อนเอาท่อนว่างไว้ตัวแล้วให้เหยียบมันแตกถ้ามันแตกแล้วมัน มันคือเอาบ่ได้
รอบเลยไล่รับ
พอจะแพ้หน่อยก็เด้
เออ
แม่นบ่ได้จังใจเฮาบ่เด้หาใจนึงเพิ่นตัดแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้แย่มันหลายคนน่ะ
โอ้ย มันก็หลายคนเนาะ หลายคนเฮ็ด
เออมันหลายคนเฮ็ดเด้
บอกน้ำเหนือบอกเอาอีกกี่ติ
โอ้ลำน้ำมือพอคือแก่คักแท้
อันนี้ก็ใหญ่น้อยหนึงเด้อแม่นบ่ใหญ่บ่เนี่ย
บ่ใหญ่ดอก
ใหญ่อยู่บ่ได้โซนี่เขามองโซพี่โอ้โอ้ไม่ฮัก บ่ดอกคน บ่ว่าไม่เป็นตัวอย่างแต่คันเพิ่นตัดให้แล้วก็เอา
มันเฒ่า มันตัดให้แล้วเอาคือเก่านั่นแหละ
ตัดแล้วเขาก็เอาคือเขาล่ะ แต่ว่า แต่ว่าเขาตัดหมดมือผู้ละผู้ละร้อยลำนี่ได้อยู่เด้อเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
บ่พอแล้วพูดร้อยนะ
เฮ้ย
บ่ได้เว้าร้อย
หลายเกินสิ
โอ้ย
เดี๋ยวอ๋อ
ได้ได้อัน โอ้ยตัด สามสี่ ร้อย
ผู้เดียวอ่ะ
คนเดียว
อืม
อันค่อยปีนั้น จน ได้ละ บ่ได้ขาย
ตัดแล้วบ่ได้ขาย
ตอนแรกบ่ได้ขายมันมันเหลือแล้วเหลือโควต้าเพิ่นแล้ว
โอ้
โอ้อันนั้นมัน
อันนี้พอเอาบ่ให้เกินบ่ให้เกินสี่ร้อย บ่ให้เกินสี่ร้อย
สี่พัน
สี่พันบ่เกินสี่พัน
เอออันเพราะว่าผู้หนึงก็ว่าเรื่องมัดผู้หนึงก็เรื่องลังเว้าเรื่องลำเนาะ
สี่สิบแล้วว่ะ
เออ
สี่สิบมัด เอาบ่แม่น
โอ้ยบ่แม่นสี่สิบมัดได้
บ่แม่นสี่สิบมัดได้สี่ร้อยมัดพุ่นเด้
สี่ร้อยมัด
เออสี่สี่พัน
เออ สี่พันสี่พัน
สี่ร้อยสี่ร้อย สี่ร้อยมัด
อืม
สี่ร้อย
แม่นบ่ใบ
สี่ร้อยมันหมดพันเลย
สี่หมื่นลำ
เออ
เออ
สี่สิบพัน แต่สี่สิบพันล้
เออ
เออเออเออ
สี่สิบพันลำ
ต้องให้เพิ่นไล่เพราะว่าเฮาไล่บ่ถูก <laughs> มันงงๆอ่ะนำมันพันลำสี่สิบพันนี่ล่ะ <laughs> ว่านไปตลาดก็จ่ายเงินบ่ถูกย้อนยี่สิบพันนี่แหละ
ให้ให้ว่าสี่ร้อยมัดเลยครับเอาสี่ร้อยมัดเลย
เอามัดมัดมัดใส่กัน
มัดละร้อยลำเออมัดละร้อยลำ
แล้วแต่สิแค่ลำบัดละผมไล่บ่
จะว่าจะให้ขาดขายไปบ่ว่าหรอก เนาะ
ไปได้เลยแล้ววันนี้
ไปเอาโอเคกันแล้วไปตัด
สี่ร้อยลำบ่
สี่พัน
สี่พันได้
สี่ สี่ร้อยมัดเลยครับ
สี่ร้อยมัดเลย
โอ้ยสี่พันหรือสี่หมื่นเลย
จื้อ จื้อง่าย
สี่พันวะ
โอ้สี่พันดิ
ๆว่าแต่ได้สี่ร้อยมัดนั่นแหละ
สี่พันลำบ่
กะสี่สิบพันพอเลยเนาะ
เออสี่สิบ
หมื่น
สี่หมื่นลำบุญอ่ะจัง
เออ
เออ
แม่นน่ะเออ
สี่หมื่น กะแม่
สี่หมื่น
เออ
เออ
มันก็สี่หมื่นบาทผมว่านั่นน่ะ
สี่สิบพันแล้ว
สี่สิบพันเลยเนาะ
ถูกบ่เพียงครับ โอเค
สี่สิบพัน ใครเป็นผู้สาวเรา
เอาไปเอาไปเอาเรื่องแล้วบาดนี้ ออกไปก่อนพี่น้องมันเข้ามาในดงครับต่อกับบ่มียุงดอกมันล่ม เอาตัดหลายๆได้ส่ำนั้นเตเบลคือเพิ่นเอาออกไปแล้วบ่ ผมเป็นผู้ไทยพี่น้องมันเลยบ่เห็นเจ้าของ เจ้าลากเอาไหมเจ้าเอาไปทั้งนั้นมันไปยากได้จับหัวจับทั้งหัวมันลากไปเลย เออกำหัวมันเลยเจ้าลากใส่พื้นไปหั่น บ่ มันเอาไปยากนะ ออกไปข้างนอกพี่น้อง อันนี้มาไกลเด้อพี่น้องนี่แขวงคำม่วนครับต่อเขตของบริคำไซ สองร้อยกิโลออกจากเวียงจันทน์มาพี่น้องนี่ออกมาทางครับ ตั้งผ้าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเบิ่ง ครับลูกศิษย์ทางเวียงจันทน์ก็มีครับเฮ็ดแคนลูกศิษย์พ่อสุด เขาบ่ฮู้จักวิธีเลือกวิธีตัดครับ พ่อสุดก็เลยมาสอนพาเฮ็ดพาทำ เอาประมาณนี้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไม้ลูกแคนครับ นี่พี่น้องไม้เฮาตัดมาครับเป็นตัวอย่าง สุดปลายครับ ให้เบลถือ นี่สิเมื่อแล้วครับบอกเพิ่นวิธีตัดซื่อๆครับบ่ได้เอาไปครับเอาไว้นี่
ให้เอาเมื่อบอก
บ่ครับเอาไว้นี่ละ
พวกเจ้าว่าไม่เนี่ย
บ่ได้เอาเมื่อหมู่เจ้าเอาเมื่อไว้โลด นี่ให้เป็นตัวอย่างผมสิเมื่อครับเพิ่น
ผมเอามาที่ก็บอกเพื่อน บอกคนนี้มีอายไม่ต้องจบ
นี่รถเฮาครับ สิเมื่อนครหลวงพุ่นพี่น้อง นครหลวงเวียงจันทน์ครับ ลมแห้งพี่น้องเอ้ย